สงครามเก้าทัพ การเผชิญหน้าครั้งใหญ่ ระหว่างสยามกับพม่า พ.ศ. 2328 ในรัชสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คือช่วงเวลาแห่งบททดสอบครั้งใหญ่ หลังกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่ามาเพียงไม่กี่สิบปี พม่ายังคงหวังยึดครองแผ่นดินสยาม จึงระดมกำลังครั้งมโหฬาร เกณฑ์ทัพถึง 9 สาย เคลื่อนเข้ามาพร้อมกัน ทั้งเหนือ ใต้ ตะวันตก และตะวันออก หัวใจสำคัญอยู่ที่ทัพใหญ่ ทางด่านเจดีย์สามองค์ เมืองกาญจนบุรี เส้นทางยุทธศาสตร์ที่พม่าหมายจะใช้ทะลวงเข้าสู่พระนคร แต่กรุงรัตนโกสินทร์แม้เพิ่งตั้งได้เพียง 3 ปี ก็ไม่ได้อ่อนแอ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงบัญชาการกองทัพหลวงด้วยพระองค์เอง พร้อมด้วยสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถ ซึ่งเป็นแม่ทัพผู้กล้า การศึกครั้งนี้ดุเดือด ปืนใหญ่ระเบิดก้องกลางหุบเขา ช้างศึกและพลทหารประชิดห้ำหั่นเป็นเวลาหลายวัน กำลังใจของชาวสยามแน่วแน่ เพราะนี่คือการพิสูจน์ว่าจะยืนหยัดได้หรือไม่ ในแผ่นดินใหม่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท้ายที่สุดกองทัพพม่าที่รุกรานกลับพ่ายยับเยิน ไม่สามารถฝ่าด่านกาญจนบุรีเข้าไปได้ ทัพทั้งเก้าแตกพ่ายกลับไป นับเป็นชัยชนะสำคัญที่ทำให้สยามยืนหยัดอย่างมั่นคง และเป็นหลักฐานแห่งความเข้มแข็ง ว่ากรุงรัตนโกสินทร์แม้เพิ่งถือกำเนิด แต่ก็พร้อมปกป้องบ้านเมืองจากภัยศึกใดๆ ได้อย่างองอาจ